โอ้ยสงสัยจะจุ่มลงน้ำไปนั่น แล้ว
เอาเร็วๆหันหน้ามาจะได้เอามาลงยูทูบ
ก็ต้องต้องวนเวียนไปเรื่อยๆนะอยู่มุมเก่าไม่ได้นะ เออ
เดี๋ยวไปตัดต่อเอา
เออ
ยืนยืนทั้งหน่อยนะ
วันนี้เป็นวันปีใหม่
พอจับกันก็ช่วยกันจับตัดเค้ก
อ่าวันนี้กำลังกำลังเตรียมอาหารนี่เนื้อกวาง
เหมือนช่วยกันตัดเค้ก
ย่างย่างเนื้อเนื้อกวาง
เอ่อย่างเนื้อกวางอยู่
เนื้อกวางผัดกะเพรา
อ่าโอ้ thank you ครับ
เนื้อกวางหรือเนื้อควาย เนื้อกวาง
เนื้อกวาง
กำลังวุ่นวายกันอยู่
คนทำงานก็อย่างนี้แหละ
คนทำงานวุ่นวายกันเลยนะ
คนคนทำงานอย่างเรา
ยุ่งเหยิงอย่างกับหมวยคัดหม้อเลยนะ
เดี๋ยวเราก็จากกันแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายวันสุดท้าย
นับตั้งแต่วันนี้เป็นวันสุดท้าย
ถึงเที่ยงคืนก็คือ game over แล้ว
เขาดาวด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็ไปเขาคืนแล้ว
ปีหน้าเราไปเข้าดาวที่อื่น
เออ
อ่าอธิบายความ
อันนี้เป็นเนื้อกวางชั้นดีสั่งมาจากนิวซีแลนด์ ของนิวซีแลนด์นะครับกวางพันธุ์นี้ บางครั้งก็เหลียวหลังบางครั้งก็เหลียวหน้า แล้วแต่โอกาส แต่ส่วนใหญ่น่าจะเหลียวหลังมากกว่า ถ้าเหลียวหลังทีไรได้ม้าตายทุกที
อันนี้จะลงยูทูบได้ไหม
ไม่โม้ไม่โม้ เอาหน้าเอาหน้าลงมาหน่อย เอาคนหน้ามันมาต่อเลย
เตี้ยลงมาหน่อยค่อยทำ เอาใหม่หันหน้ามองกล้อง อ่ะ หนึ่งสอง
วันนี้เป็นวันที่ปีพิเศษกว่าทุกปีนะเพราะว่านี่เป็นปีสุดท้ายที่เราได้ทำงานอยู่ที่นี่ แต่ต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะยังไม่บอกใคร สงสัยไปก่อน ไม่บอกว่าจะไปไหน เดี๋ยวเพื่อนรู้
โอ้ไม่ได้เลยค่ะ อยากได้เห็นฟันหายเห็นฟันหาย
เอาหันเป็นนี้ไป โอเค
ไอ้นั่นน่ะหมดอยู่ตรงนั้นน่ะเป็น
ตอนนี้ตอนนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อกวางนิวซีแลนด์นะครับ
เดี๋ยวสิยังไม่ถ่ายเลย
ก็ยัง หันอยู่ที่หน้าตัวเองอยู่เลย
ตอนนี้นะคะอันนี้เนื้อกวางใช่ไหมลุง
เนื้อกวาง
เนื้อกวางก็จะผ่านงานปีใหม่แล้วก็
อ่า
จะผัดจะทำผัดกะเพรา
อันนี้เป็น อ่ากวางกะเพรา เป็นเมนู special Blueelephant last year เซฟเซฟ
อันนี้เชฟเฉลียวนะคะเชฟเฉลียวไม่ใช่เชฟต้อมค่ะ
ใครๆก็รู้
ใครก็รู้
<laughs>
อันนี้เชฟเชฟเก่งค่ะ จากพระประแดงนะคะมาจากพระประแดง
ยัง ยังไงก็
ปากน้ำครับ
แล้วปากน้ำปากน้ำ
ยังไง
พระประแดงเหมือนกันหรือเปล่า
ยังไงก็เก่งตลอดกาล
ใช่ไม่ใช่เก่งการลงค่ะเก่ง
ตาย
เออเก่งการุณไม่เอา
เรียบร้อย
กรุณาอย่าเกาหัวนะคะขอร้อง
เกาหัว
เดี๋ยวเขาจะติดออกมานะ
ก็ตัดกระทะไว้ล้างให้ไว้ทอดตับหมาก แล้วก็ตับหมากเข้ามาเอาไม่อยู่
อันนี้เดี๋ยวล้างไว้ก่อน เอาไปขัดตรงนู้นเลยไหม
เดี๋ยว
ไอเนี่ยเดินมาทำไมไอเนี่ย
ยกไปอาบน้ำเลย
เดี๋ยวล้างก่อนร้อน
แล้วมันใหญ่มากกระทะอันแบบนี้ก็มีอันหนึ่ง เลื่อนดีด้วยอันนี้
มีมีไหมมีแบนไหม
อ่าแบบเนี้ย ใหญ่ๆกว่านี้ก็มี เดี๋ยวเลย เพื่อมี แดง แล้วจาน